โอ้กับของเล่นเยอะแยะอีกแล้ว วันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ เป็นเจ้าตัวอะไร เป็นเจ้าหมูนั่นเองครับ แบบเป็นระบบด้วยเสียงนะครับ เพราะว่าการเป่านกหวีดนะครับ โอ้โหพอเป่านกหวีดแล้วครับมันก็จะสามารถกระโดดเองได้นะครับ วิ่งเองได้แบบนี้เลยนี่ วิ่งคนเดียวมันก็จะเงาเงาหน่อย เอาตัวนี้พังแล้วนะครับ โอ้โห เจ้า elephant ช้าง ตัวนี้ก็ elephant เหมือนกัน เป็นช้าง ช้างตกมัน เจอกับเจ้าก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า นี่ตัวนี้ก็ช้างเหมือนกันครับ เป็นลูกช้างเล็กนะ ช้างเล็ก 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 ซิล่านี่ dog สุนัข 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 สุนัขเหลือง สุนัขสีเหลือง นี่แล้วสุนัข ช้างมีไฟ นี่ก็ crocodile เออ rat หนู แล้วนี่ dinosaur นี่ก็ frog กบ นี่มีกบด้วย กบกระโดดดอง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 นี้เลย เฮ้ย ตัวเนี้ยเฟี้ยว ผมบอกเลยว่าเฟี้ยว เฟี้ยวจัดๆเลย ดู ไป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  เอา ถ่านอ่อนใช่ไหมเนี่ย นี่ก็ pig หมู ตัวนี้ถ่านอ่อนแล้วแน่เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน bye bye